คิเระ ชุนบี
ขอบคุณค่ะ
คุมเซเทกึกชิวจัง ชิเจ้
ทุกคนพูดเหมือนกัน
ฮัลโหล ชิด เตรียมตัวสอบเข้าคู่ลูกรักค่ะ
ก็เดินบอกพี่
ชิด คิเระ ชุนบี One step ท่าที่สิบเอ็ดถึงสิบห้าซ้ายมือกรรมการลุกก่อน ชิเจ้
Yeah.
เอีย เอีย
Yeah.
เอีย เอีย เอีย
Yeah. Yeah.
เอีย
Yeah. Yeah. Yeah.
เอีย เอีย
Yeah.
เอีย เอีย เอีย
Yeah. Yeah.
เอีย
Yeah. Yeah. Yeah.
เอีย เอีย
Yeah.
เอีย เอีย เอีย
Yeah. Yeah.
เอีย
Yeah. Yeah.
เอีย
Yeah. Yeah. Yeah.
เอีย เอีย
Yeah.
เอีย เอีย เอีย
Yeah. Yeah.
เอีย
Yeah. Yeah. Yeah.
เอีย เอีย
Yeah.
เอีย เอีย
L L L L
ชิด คิเนะ ยุ เตรียมตัวสอบท่าเตะ
สายแดง <coughs> ที่จะขึ้นดังดำดังหนึ่งเชิญครับ สายน้ำตาลเชิญครับ กัดจับเป้าให้หน่อย ไม่ต้องนะ เอาเอา เชลเลชุดบี ไฟยิงไซคิกฉีจ้า
L
เทียบหมดเลยสายแดงด้วยเอาใหม่ชิด ชุดบี ไฟยิงไซคิกฉีจ้า
L
ครับ ไหลตามมาเลยนะครับ อ้อมเข้าด้านหลังนู่นเลย
L L L
L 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 L
L L L
L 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 L
สายแดงหยุดนะครับสายน้ำตาลต่อ
L L L
สายน้ำตาลผู้หญิง หยุด ตั้งสติดีๆมีสมาธิ
L L L
มา สายน้ำตาลยืน ชิด ทีเงี้ย เดี๋ยว รอสอบสายน้ำตาลอีกหนึ่งคนแล้วก็จะเริ่มฟันหินนะครับเชิญ พร้อมแล้วเชิญ
ยึด คะแนน 준비 คุมเทกึกเข้าจัง จัง
เอาเสาเลยนะเนี่ยเอาเสาเลยเนี่ย ขนาดเอาเสาเลย
ไม่เหมาะกัน เรื่องใหม่เลย พร้อมเลยคุณสั่งตัวเองทำเองจะไม่มีการสั่ง
Yeah! Yeah! โล เชิด เตรียมตัวสอบลูกรับครับ เชิด คะแนน บี One step ท่าที่สิบหกถึงยี่สิบ ขวามือกรรมการลุกก่อนจับ
Yeah! Yeah!
แม่ของพี่เสียงดังเชียว
Yeah. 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 Yeah.
เลยครับ ว่าไงลูก
Yeah.
เอ๊ะ ยัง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 รออยู่
Yeah.
เดี๋ยวรอได้ครับรอแป๊บนึง กำลังเล่นอยู่ครับ ไปรับ
Yeah.
รับรอง ฮัลโหล
Yeah.
อ้าวทำไมไม่ได้มา เหรอเคยไปโรงเรียนที่ลงลงแล้ว คุณลงแล้ว
Yeah.
ไปแต่เราก็ต้อง รอนี้ดีกว่าลูก
Yeah.
Yeah.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yeah.
Yeah.
Yeah. Yeah.
Yeah. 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 Yeah.
มา ชิด ทีนี้ ยุ เตรียมตัวสอบท่าเตะครับ
Double front kick เข้าแถวเลย สายน้ำตาลเชิญตรงนั้นเลยครับ เอายืนเตะก่อนนะครับเดินเข้ามาชิด ทั้งหมดพร้อมกันชิด ชุดบี Double front kick ฉีจ้า อ่าเข้าวัดเทียบเลยเทียบครั้งเดียวแล้ววิ่งไหลเลยนะครับ เอาเดินเดินเอาเอายืนกับที่ก่อนครับ
แม่แม่ดูไซส์ผมก่อน
ยืนชุดบี
เรียกผมไปเจอ
อีกครั้งหนึ่งครับ วิ่งเตะนะครับ วิ่งเตะสายแดงเดี๋ยวเราจะวิ่งเตะอย่างเดียวนะเวลามันไม่พอ พร้อมแล้วเชิญครับ การทำลายจะเป็นการเตะ double front kick เตะ front kick กลางอากาศ กรณีที่คู่ต่อสู้ยืนหันหน้าเข้าหาเรานะครับสองคนสายแดงต้องสามารถนักกีฬาต้องสามารถ เตะทีเดียวพร้อมๆกันสองคนได้นะครับ
อะไรวะ
เทียบสุดท้าย อ่ะออกครับ สั่งออก
ชิด
สายแด งเตรียมลำ
ทีนี้ โชว์
รอบนี้แรง
ชุดบี เทกึกสิบจังฉีจัก นอกจากจดจดจดจำท่ารำได้แล้วยังจะต้องทำให้เข้มแข็งแข็งแรงนะครับเปรียบเสมือนเราต่อสู้จริง ฮัลโหล ทั้งสี่คนนี้นะครับสมัยหนึ่งเป็นเด็กสายขาวที่นี่ ไม่ได้ต่างอะไรกับพวกเราเลยนะครับสายขาวสายเหลืองสายเขียว ทุกอย่างจะพัฒนาขึ้นมาเมื่อวันหนึ่งที่คุณจะเข้าสู่สายดำ ความพร้อมของร่างกายจิตใจนะครับ ความรู้จะแน่นอยู่ในตัว ชิด วันนี้ เราเปลี่ยนแผนนิดนึงอยากให้นักเรียนนะครับและผู้ปกครองได้ชมการลุกรับของสายดำที่เป็นท่าบังคับจะขึ้นสอบไปที่สายดำจะต้องทำท่าลุกรับซึ่งจะต่างเล็กน้อยแต่อยากให้ผู้ปกครองลองสังเกตแล้วก็นักเรียนลองสังเกตดูว่าความสมจริงสมจังต้องเป็นอย่างไร เตรียมตัวเข้าคู่ลุกรับ เชลคิเก ชุดบี วันสเต็ปท่าที่ยี่สิบหก สามสิบ ซ้ายมือครูลุกก่อนฉีจัก จะเห็นว่าการทำลายใกล้มากนะครับ ไม่สามารถที่จะทำลายถึงตัวได้แต่ถ้าห่างตกนะครับต้องใกล้อย่างเดียวเลยเสมือนโดนจริงแต่โดนไม่ได้
Yeah.
นักเรียนสายแดงสองรอบนี้นะครับ ชุดนี้จะทำการสอบสาย ในเดือนประมาณปลายเดือนมกราหรือไม่ก็ต้นเดือนกุมภาที่จะถึงนะครับ วันนี้ความพร้อมเราอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เห็นนี้ยังไม่ยังไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะว่ากำลังฝึกฝนกันอยู่ อันนี้เป็นการจัมป์สวิงนะครับ ชลึด ชลึด ชิเก้ ถูกใจไหมครับ ก็อันนี้นะครับฝากเด็กๆด้วยฝากน้องๆสายสี่ทุกคนนะครับนักเรียนสายสี่ทุกคน พี่เขา ฝึกฝนมาตอนนี้เราเปิดคาบสายด ได้ประมาณสามอาทิตย์นะครับคาบสายดำจะ ฝึกฝนเฉพาะสายที่จะขึ้นสายดำ ก็ช่วงบ่าย บ่ายสองโมงถึงบ่ายห้าโมงเย็นนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะถี่ขึ้นเรื่อยๆเนี่ยคือความสามารถของเขานะครับยุ ยุ ชิเง โช ตัวฟันอิดเลยครับสายฟ้า ฟ้าหนึ่งขึ้นมาครับยืนตรงกระจกเรียงเข้าแถวเลยฟ้าสอง น้ำตาลหนึ่ง น้ำตาลสองเชิญครับ
นนนน นน นนดูนะเดี๋ยวพี่จะฟันอีดให้ดู ตั้งใจดูนะลูก อืม เจ็บมือไหมอ่ะ
ต้องการความไวนะครับเพราะว่าเวลาเราตอนนี้เที่ยงแล้วเหลืออีกฐานหนึ่ง
อิดมอนปะ
ยังไม่ได้ยังไม่ได้สอบฐาน free sparring เพราะฉะนั้นขอไวหน่อยนักเรียนฟันทีเดียวให้หัก อ่า
โอ้โห
ฟ้าหนึ่งเชิญครับคนที่หนึ่ง พี่สายแดงสองเป็นเจ้าหน้าที่ด้วย ในฐานฟันอิฐนะครับเราจะใช้ตอนสอบสายดำแต่เราจะเตรียมนักเรียนตั้งแต่ช่วงฟ้าหนึ่งขึ้นไป จากประสบการณ์ที่ครูเหลิม สอนเด็กมานะครับช่วงฟ้าหนึ่งเนี่ยฟันไม่หักไม่เป็นไรแต่ เราจะเห็นว่าจิตใจเขามีความมุ่งมั่นขนาดไหน เดี๋ยวนี้บางที่ก็ไม่ใช่อิฐแล้วนะครับ เป็นการ เตะไม้อย่างที่เราทำเนี่ยครับแต่อันนี้คือการสอบจากเกาหลีแท้ๆเลยเราต้องสอบแบบนี้นะครับ ในช่วงฟ้าหนึ่งเนี่ยเจ้าที่จะเข้าไปสอนก่อนว่าวิธีเรียงอิฐทำยังไง เงื้อเงื้อใช้แรงร้อยหนึ่งลงให้ได้ร้อยไม่ใช่เงื้อร้อยลงสิบไปหักนะครับ พร้อมแล้ว พัดา ที่เห็นนั้นไม่หักนะครับแต่มันหล่น ดีดีเกือบแล้วอ่ะถ้าสองครั้งเอาอีกครั้งหนึ่ง
อ่ามองเห็นไหม
ตรงกลางเลยนะฟันให้ดูมองมองที่อิฐอย่ามองครู กำหมัดให้แน่นเลยพร้อมอึ๊บ อืมแต่จริงๆฟ้าหนึ่งคนนี้ฟันไม่หักแต่ว่าคะแนนสอบผ่านนะครับเพราะว่าเงื้อร้อยลงแปดสิบถือว่าโอเคอยู่นะครับเก่งมากครับชิดเงะ เข้าแถวเลย ฟันแล้วกลับด้านได้นะเนี่ยอ๋อเดี๋ยวจะต้องสั่งออก อ่าอย่างนี้เลยของฟ้าหนึ่งและฟ้าสองนักเรียนสายแดงตั้งให้เลยดีกว่า และเดี๋ยวสอบเสร็จแล้วตอนยืนยันสายจะมาอธิบายให้ฟังอีกทีการตั้งอิฐระวังอึ๊บอีกครั้งครับ เดี๋ยวขอสายแดงฟันฟันให้ดูหนึ่งคนเพราะน้องจะไม่เข้าใจพร้อมเข่าต้องไม่ถึงพื้นนะครับ เข่าหลังอึ๊บอืมอันนี้จะเจ็บนะครับ เพราะว่ายั้งมือก่อนลง อย่างเงี้ยคะแนนอย่างเต็มสิบเนี่ย กรรมการจะดูร้อยถ้าเป็นสายดำต้องหักถ้าเป็นสายดำต้องหักแต่ตอนนี้ดูว่าเงื้อร้อยลงเท่าไหร่เมื่อกี้เงื้อร้อยครั้งแรกอะลงดีประมาณหกสิบก็ได้หกคะแนนเต็มสิบอันที่สองนี่ไม่ดีลงยี่สิบคะแนนไอ้ลงยี่สิบเองความแรงนะครับไปเชิญอาสายแดงฟันให้ดูก่อนดูก่อนครับไม่งั้นไม่เข้าใจ
พี่โมพี่โมอ่าพี่โมเอออ้าวดูดูมองเห็นไหมลูกอ่ามองเห็นใช่ไหมครับโอ้สองอันเลยเออมองไหมลูกเออเห็นไหมเห็นไหมเออเห็นไหม
ครับ พร้อมแล้วเชิญดูนะครับการเงื้อสมาธิเห็นไหมครับ
อันเลย
เอาหาถุงใส่ได้ไหมคุณอาแยกถุงแยกถุงไม้เดี๋ยวเก็บให้ครูด้วยนะไม้ที่หัก
เออ
ทางเกาหลีก็จะเรียกฐานนี้ว่าเคียดผ้าเคียดผ้าภาษาเกาหลีแปลว่าฐานวัดใจนะครับเป็นการทำลาย
เออ
มีไว้สำหรับวัดจิตใจของผู้เรียน
เตะไม้ไหมไม่ได้เตะใช่ไหม
พร้อมแล้วเชิญ
อ่าดูดูลูกดูดู
ไม่หักนะครับอีกทีหนึ่งเพปเปอร์ต้องยืน forward stand เมื่อกี้สังเกตไหมพี่โบจะยืน forward ให้น้ำหนักลงไปที่ขาหน้ามากกว่าขาหลังเหมือนเราหกล้มอ่ะใส่แรงแบบที่เราเดินเดินวิ่งมาแล้วหกล้มเชิญครับพร้อมอึ๊บอ้าเก่งมากครับมาอันนี้ออกข้างไปนิดนึงเห็นไหมมันไม่เท่ากันแล้ววันหลังฟันตรงกลางจะง่ายกว่านี้เอาไปที่คุณดาเลยระวังชนกล้องพร้อมอึ๊บ
เออทีเดียวเลย
วันหลังต้องเอามาให้คุณเหลิมดูก่อนนะว่าอิฐปลอมหรือเปล่า แปลกนะครับฟันอิฐเนี่ยถ้าฟันครั้งแรกไม่หักครั้งที่สองจะเจ็บมากเลยแต่เจ็บตั้งแต่ครั้งแรกแหละแต่ถ้าฟันหักเนี่ยยังไงก็ไม่เจ็บมือ
อืม
อ่า โอ้ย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 ฟ้องแม่ฟ้องแม่ เร็ว อุ๋ยถือว่านี่ไว้คุณดู ต้องเสร็จแล้วต้องมาให้กรรมการดูก่อนนะครับเนี่ยไม่ตรงเห็นไหมมันไม่ขึ้นนะจะง่ายกว่านี้ถ้าเราฟันตรงกลางไป
บังกล้อง
ระวังชนระวังชน
ดูได้ดูได้
พร้อมอึ๊บ
ได้ได้ มุมนี้ได้อยู่แต่เมื่อกี้น้องนั่งบังเต็มๆเลย
อ่าไม่ต้องมาอนุโลมไม่ตรงนะฟันให้ตรงถ้าตรงกลางจะหักง่ายกว่าเหมือนสะพานนะลูกมันจะโค้งอย่างนี้ใช่ไหมถ้าเราฟันตรงกลางมันจะหักง่ายกว่าฟันข้างซ้ายขวาไปเชิญต่อเลยครับ พร้อม อึ๊บ อืม ไม่กลางดูนะครับไม่กลางเห็นไหม ควรจะต้องกลางกว่านี้นะไป
อะไรปลอมไม่ปลอมจริงลูก อ่าข้าวหอมข้าวหอม
โฟมกันจริงๆต้องสองก้อนแล้ว โฟมกับโจอ่ะ
หินจริงลูกไปขอดูกับป้านา เดี๋ยวไปขอดูกับป้านา
ฐานฐานอิฐฐานอิฐ เคยตั้งยังไงต้องติดขอบใช่ไหมอ่าไหนขอบอยู่ไหน มีมันทำงานมากคุณเบอร์เอาดึงเข้าหาเอาอิฐไว้ขอบเลยขอบเออขอบอีกเออนั่นน่ะ อ่าพร้อม อึ๊บ